สวัสดีค่ะณัชยา จนคมนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทไทยเครนคิทค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงชนิดของเครนไฟฟ้านะคะ ซึ่งชนิดแรกที่จะยกขึ้นมาก็คือ overhead crane นะคะ หรือว่าเครนเหนือศีรษะนะคะ เครนเหนือศีรษะนะคะจะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือแบบคานคู่และก็แบบคานเดี่ยวนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาดูแบบคานเดี่ยวก่อนนะคะ เครนเหนือศีรษะแบบคานเดี่ยวนะคะ จะเป็น เครนไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ ในกลุ่มอุตสาหกรรม โรงงานนะคะ จุดเด่นของเขานะคะจะอยู่ที่โครงสร้างตัวเครนจะมีน้ำหนักเบา ไม่เป็นภาระของโครงสร้างเสาโรงงานนะคะ จะใช้พื้นที่ความสูงจากรางวิ่งถึงหลังคานี้ไม่มากนักนะคะ สามารถยกได้ ซ้ายขวา หรือว่าขึ้นลง ก็ได้นะคะ ความกว้างใช้งานนะคะ หรือว่าสแปนจะอยู่ที่ 6 เมตรถึง 25 เมตรนะคะ แต่ว่าบริษัทของเราสามารถออกแบบสำหรับเคสพิเศษได้ถึง 30 เมตรนะคะสำหรับ เคสที่นอกเหนือจากมาตรฐานนะคะ ในส่วนของรอกไฟฟ้านะคะ จะ มีน้ำหนักยกตั้งแต่ 1 ตันถึง 15 ตันนะคะ เป็นน้ำหนักมาตรฐานนะคะ ซึ่งการเลือกรอกไฟฟ้ามาใช้กับเครนนะคะ ก็ต้อง สัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูเครนเหนือศีรษะแบบคานคู่กันนะคะ ตัวคานคู่นะคะจะมีความนิยม การใช้งานรองมาจากแบบคานเดี่ยวนะคะ ซึ่งเพราะว่า แบบคานคู่นะคะจะมีน้ำหนักรวมของโครงสร้างมากกว่าแบบคานเดี่ยว จึงเป็นภาระนะคะที่หนักสำหรับเสาของโรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเสาที่รับ น้ำหนักของตัวโครงสร้างเครนนะคะ ต้องมีความแข็งแรงนะคะ ซึ่งเราต้องคำนึงถึงว่าลูกค้าจะใช้ กับเสาโรงงานแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสาแบบปูนหรือว่าแบบเหล็กนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้า ไม่มีเสาโรงงานหรือว่าโครงสร้างของโรงงานไม่แข็งแรงนะคะ เราก็จะสามารถสร้าง เสาขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะรองรับตัว โครงสร้างเครนได้นะคะ ความกว้างใช้งานของ แบบคานคู่นะคะ จะอยู่ที่ 10 เมตรถึง 30 เมตรนะคะ แต่ว่าบริษัทของเราจะ สามารถผลิตได้ถึง 40 เมตรนะคะ น้ำหนักยกของตัวรอกไฟฟ้านะคะ จะอยู่ที่ 5 ตันถึง 50 ตันนะคะ เป็นน้ำหนักมาตรฐานนะคะ สำหรับการใช้งานในระยะยกนะคะ ก็จะอยู่ที่ 6 เมตรถึง 12 เมตรนะคะ ซึ่งในส่วนของ แบบคานคู่นะคะ จะใช้ยกงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่หนักมากนะคะ ซึ่งการติดตั้งของเรานะคะ จะพิจารณาจากเสาของลูกค้า ไม่ว่าเสาโครงสร้างของลูกค้าจะเป็น แบบไหนนะคะ เราก็จะสามารถนำมา วิเคราะห์แล้วก็ออกแบบเพื่อ เหมาะสมในการใช้งานได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อาจจะมาฝากในส่วนของชนิดของเครนเหนือศีรษะไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านบนนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณค่ะ